บรรยากาศนั่งกินชาบูในบ้านสวนแบบนี้คือใช่เลยล่ะครับ
ผักสดๆนี่หนูก็ตักเลือกเองได้เลย
วัตถุดิบของที่ร้านนี่คือสดๆทั้งนั้น ให้ feel เหมือนมากินอยู่บ้านญาติผู้ใหญ่ต่างจังหวัดเลย ขับรถมาถึงแล้วร้านบ้านสวนอบอวลรัก ที่จอดรถนั้นกว้างเลยล่ะครับ เดินเข้ามาในร้านนี่คือบรรยากาศสดชื่นมาก มีแปลงผักต้นไม้ปลูกเต็มไปหมด ให้ความรู้สึกอบอุ่นชุ่มฉ่ำหัวใจบอกไม่ถูกเลยมะนาวลูกยังดกผมขอดึงมะพร้าวน้ำหอมสักลูกได้ไหมครับ
ผักสดๆเนี่ยหนูก็ตักใส่ตะกร้าได้เลย เอาขึ้นไปกินกับชาบู
เผลอแป๊บเดียวตัดเต็มตะกร้าแล้วครับลุงที่สั่งมามีทั้งชุดหมูชุดเนื้อ ชุดซีฟู้ดก็อย่าพลาด ชุดผักจัดใส่จานสวยๆ เมนูออเดิร์ฟนี่ก็ยังเด็ด มีน้ำซุป homemade ให้เลือกถึง สิบแปด ซุป ผมก็จัดมา สี่ ซุป อันนี้ซุปต้มยำโหระพาพริกขี้หนู ของช่องนี้เป็นซุปสี่เซียน น้ำดำๆนี่ซุปปลาย่างญี่ปุ่นหวาน และนี่ก็คือซุปพิเศษ ซุปโฮคือต้นตำรับบ้านสวน เป็นต้มกะทิโบราณของไทยที่หาทานยากมาก อยากให้มาลองชิมกันจริง ๆ ครับ น้ำเดือดได้ที่ก็ใส่หมูใส่เนื้อลงไป มีหอยหลอดด้วย แล้วก็นี่เคยเห็นกันไหมครับ หอยชักตีน หากินยากนะครับ อยู่ทางจังหวัดกระบี่ภาคใต้ของไทย ใส่พริกกระเทียมบีบมะนาวในน้ำจิ้มให้พร้อม โอ้โห หิวแล้วล่ะครับ หมูสามชั้นจุ่มน้ำจิ้มแบบเต็มคำ เนื้อสะดุ้งในน้ำซุปพ่อคือ นุ่มหอมมันกะทิเลยล่ะครับ เนื้อปลากระพงนี่แน่น ๆ เลย หอยหลอด หวานหนึบกรึบดูเนื้อหอยชักตีนสิครับ เนื้อนี่คือแบบหวานเด้งหนึบเลยปลาเก๋าทอดยังกรอบตำไหลบัวกุ้งกินหยุดไม่อยู่แล้วครับ ชาเพชรลาน้ำนางเอกเย็นๆชื่นใจ ปิดท้ายด้วยขนมหวานที่จะพลาดไม่ได้เลย ขนมต้มสดๆจากมะพร้าวในสวน อร่อยมากครับก็นี่แหละครับ ชาบูบรรยากาศบ้านสวนแบบนี้ อยากให้ทุกคนมาลิ้มลองรสชาติ สัมผัสบรรยากาศบ้านสวนกันครับ